สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็พามาเดินตลาดปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ
วันนี้จะนิ่งไม่กวนคนตาวันนี้จะนิ่ง
ไข่นะคะ
ไม่กวนคนตา
ร้านนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ เจ๊ป้อมนะคะ โอ้โห นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ทุเรียนนะคะมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ น่าทานมากๆเลย ก็ตลาดสดปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็มีภารกิจนะคะ มาปล่อยปลาทำบุญนะคะ ก็ปีใหม่ไทยแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ปล่อยปลาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้ได้โอกาสแล้วก็มาทำบุญปล่อยปลานะคะ อันนี้อาหารข้าวแกงนะคะ ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเลาะรถติด เลาะออกชายนอกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าข้างในคนเยอะนะคะ เดินลำบาก เมย์เลาะลัดออกมานอกถนนก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสายแล้วเดี๋ยวจะปล่อยปลาไม่ทันนะคะ พอปล่อยปลาแก้เคล็ดเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะปล่อยปลาหมอกำลังวันนะคะ เมย์เกิดวันอาทิตย์ก็จะปล่อยปลาหกตัว อันนี้ก็เลาะมาด้านตลาดสดนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ของกินหลากหลายมากมายนะคะ ตลาดสดปทุมธานีทั้งของกินของใช้นะคะ ว้าวมะม่วงอะไรนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
คนขายหน้าตาดีไงก็ขายได้
มะม่วงนะคะ
ใช่ป่ะพี่เกด
<laughs> หัวแดงๆนะคะ ลูกกลมๆ ไม่รู้ชื่อ ชื่อมะม่วงอะไรนะคะ วันก่อนลูกสะใภ้เอามาให้ก็ลูกใหญ่มากๆเลย นี่ขนมหวานนะขนมหวานนะคะ เพื่อนๆค่ะ น่าทานนะคะ ก็วันนี้แม่ค้ายังไม่น่าจะกลับมาเยอะเนาะ ยัง ยัง ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ติดช่วงสงกรานต์อยู่นะคะ แต่ก็มีกลับมาเยอะแล้ว ว้าว ขนมน่าทานมากเลยเพื่อนๆ ขนมหวาน พาแม่ค้าสวยแม่ค้าสวยและช่องเฉาก๊วยนะคะ เดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวขากลับก่อนนะคะ เพราะว่าเมย์ก็มีภารกิจหลายอย่างนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวรีบก่อนนะคะ รีบก่อน รีบไปที่จุดหมายของเมย์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาย้อนมาซื้อของกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหผักสดๆนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้กับข้าวแพงมากๆเลย วันก่อนออกตลาดหน้าบ้านแป๊บเดียวนะคะ ตลาดเล็กๆหน้าบ้านยังจะเกือบพันนะคะเพื่อนๆค่ะ ดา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  ว้าวปลาทู ตัวใหญ่มากเลยค่ะ วันนี้ของทะเลก็ยังเงียบๆอยู่นะคะ อาหารทะเล แต่ก็มีนะคะ มีนะคะ อยู่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆ ไอ้เมย์ก็คงยังไม่เดินเข้าไป เพราะว่าเดี๋ยว จะไป ภารกิจปล่อยปลาก่อนนะคะ นี่นะคะ ว้าวปลาทู อาหารสดนะคะ ว้าว <laughs> นี่ค่ะ แม่ค้าน่ารักมากร้านนี้นะคะ ก็อาหารทะเลนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะปลาหมึกปลานะคะ หอยนะคะแม่ค้าก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ใจดีเวอร์นะคะ ก็ตลาดปทุมธานีนะคะ แวะมาได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เป็ดนะคะ อันนี้เตี้ยเป็ดพะโล้นะคะ มาจากบางเลนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็นวลจันทร์นะคะ ร้านนวลจันทร์อร่อยนะคะ เพื่อนๆเมย์มาซื้อประจำนะคะ ร้านนี้เป็ดพะโล้จะมีสองร้านนะคะ มีเตี้ยกับร้านนวลจันทร์นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้เดินตลาดหมูนะคะ ไม่ได้เดินตลาดสดพวกหมูพวกเนื้ออะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามันอับเนาะ อากาศมันอับแล้วเมย์ไม่ได้ซื้อด้วยนะคะ หมูก็ซื้อจากห้างมาเนาะ ส่วนใหญ่พวกหมูพวกไก่เราก็จะไปซื้อจากห้างแมคโครมาดูนะคะ ผักสดๆนะคะ ซื้อที่ห้างแมคโครมาส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผักนะคะ มาเดินตลาดก็จะมาดูพวกผัก มากกว่า อ๋อพวกหมูพวกไก่พวกเนื้อเราซื้อจากแมคโครมันก็จะถูกแล้วก็มันเก็บ มันเก็บได้นานนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นผักนะคะ ผักถูกๆนะคะ ติด ริมแม่น้ำ ขอขนมหลากหลายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็นี่นะคะ ร้านหมูนะคะ น้ำพริกแล้วก็พวกหมู ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะเพื่อนๆ ตลาดปทุมก็เป็นตลาดเก่าแก่นี่ร้านต้อยกาแฟโบราณนะคะ มีไข่สารพัดไข่นะคะ ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เค็มไข่เยี่ยวหมานะคะ โอ้โห ร้านขนมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็น่าทานนะคะ โอ้โหอันนี้ปลา เป็นปลาสลิดนะคะปลาสลิด ใช่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะเร่งไปที่ตลาดที่ชายน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนี้ยังกลับมาไม่ครบนะคะแม่ค้า ก็โอเคนะคะเมย์ก็พาเลาะมาชมตลาดปทุมธานีนะคะยามเช้านะคะ ก็แม่ค้าก็ยังมากันไม่ครบไม่เยอะเลยนะคะเพื่อนๆนี่ร้านยังว่างอยู่เยอะหลายร้านนะคะเพื่อนๆ ก็ เมย์ก็ต้องฝากนะคะคลิปเดินตลาดสดปทุมธานีไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะ ไปทำภารกิจปล่อยปลาก่อนนะคะเพื่อนๆนู่นท่าน้ำนะคะ ท่าน้ำเทพปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากคลิปนะคะ พาเลาะมาเดินตลาดสดยามเช้าปทุมธานียามเช้าด้วยกันกับแอดเมย์นะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะแอดเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.